โอ้ย ทุกคน ทุกคนดูนี่ โอ้ย เห็นไหม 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 ดู โอ้โห เห็ดระโงก โอ้ย ทุกคน นอกจากตรงนี้แล้ว นี่ นี่ มาดูนี่ มาดูนี่ มาดูอีกกอหนึ่ง ดู เห็นไหม เห็นไหม นี่อีกหนึ่ง สอง แล้วก็นู่น เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย ทุกคน เยอะมาก เห็ดระโงก โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ เนี่ย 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 เป็นกลุ่มมาก โอ้ย ดูดิ หนึ่งลูก โอ้ย ลูกที่สอง ลูกโตมากนะครับเนี่ย อยู่ลึกมากเลย นี่ เห็นไหม สองลูกโตมาก โอ้โห โอ้ย ดูดิ นี่ นี่ โอ้ย สามลูกโตๆ โอ้โห ดูดิ นี่ ทุกคน เห็ดระโงกกลุ่มนี้ ดอกโตแล้วก็สวยมากๆ